นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเปิดโอกาสให้พลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภารองนายกรัฐมนตรีนำนักกีฬาเอเชียนบีชเกมนะคะและนักกีฬาโอลิมปิกจำนวน สองร้อยหนึ่ง คนเข้าพบที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลเพื่อให้โอวาทก่อนเดินทางไปแข่งขันกีฬาซึ่งนายกรัฐมนตรีขอให้นักกีฬารักษาคุณงามความดีและทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่ให้รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยและการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาตินะคะพร้อมนำประสบการณ์ที่ได้มาปรับปรุงการกีฬาของประเทศให้พัฒนายิ่งขึ้นขณะที่รัฐบาลให้ความสำคัญและมีนโยบายส่งเสริมการกีฬาเช่นการเปิดเวทีการแข่งขันกีฬาโครงการหนึ่งกีฬาหนึ่งรัฐวิสาหกิจ
ให้กับประเทศ และที่สำคัญก็ขอให้ท่านนั้นรักษาคุณงามความดีของกีฬาในเรื่องของการรู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย เพราะสิ่งที่เราไปนั้นเราไปสร้างชื่อเสียง และที่สำคัญเราไปเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆ กับการแข่งขันของประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อสุดท้ายแล้วเราจะได้นำสิ่งต่างๆเหล่านี้กลับมาปรับปรุงตัวเองและปรับปรุงวงการกีฬาให้มีความเข้มแข็งมากขึ้น
สำหรับเอเชียนบีชเกมครั้งที่สามนะคะก็จัดขึ้นที่ประเทศจีนระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง มิถุนายนนี้มีนักกีฬาไทยเข้าร่วมแข่งขันจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คนใน สิบสาม ชนิดกีฬาค่ะส่วนกีฬาโอลิมปิกครั้งที่ สามสิบ จัดขึ้นที่กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรและมีนักกีฬาไทยเข้าร่วมการแข่งขัน สามสิบ คนค่ะ